ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับทาง ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีเรื่องนะครับเกี่ยวกับคดีรถชนนะครับเป็นเรื่องของบุตรผู้เยาว์นะครับเอารถของบิดามารดาเนี่ยไปขับนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับในคดีเนี่ยมีรถยนต์บรรทุกนะครับสองคันในวันเกิดเหตุนะครับน้องคนที่ขับรถในคดีเนี่ยนะครับได้ขับรถเนี่ยล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถเนี่ยของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับผู้เสียหายนะครับก็มายื่นฟ้องคนขับนะครับซึ่งเป็นบุตรผู้เยาว์นะครับซึ่งในขณะเกิดเหตุเนี่ยน้องเนี่ยมีอายุอยู่ที่สิบแปดปีเศษเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงในลักษณะแบบนี้นะครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไร คดีเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นเหตุเกี่ยวกับละเมิดนะครับขับรถไปชนเขาเนี่ยเราก็จะมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับก็คือว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ครับก็จะเป็นหลักกฎหมายของความรับผิดเพื่อละเมิดของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ถ้าในกรณีที่บุตรผู้เยาว์นะครับหรือผู้ไร้ความสามารถเนี่ยไปกระทำละเมิดกับบุคคลภายนอกนะครับเขาเนี่ยจะมีหลักกฎหมายเนี่ยวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับบุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุเป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริตก็ยังต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิดบิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วยเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้นนะครับข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับคดีเนี่ยศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เมื่อปีพศ สองพั พันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับก็คือว่าบิดามารดานะครับมีรถยนต์บรรทุกสองคัน จอดไว้ที่ถนนเพราะไม่มีที่เก็บ มองจากบ้านนะครับไม่เห็นรถบุตรเนี่ยเคยขับรถคันเกิดเหตุเนี่ยไปล้างใกล้ๆกับที่จอด โดยบางครั้งนะครับบิดาเนี่ยก็ใช้ซึ่งแสดงว่าบิดามารดาเนี่ยนะครับทราบดีว่าบุตรขับรถยนต์ได้ทั้งบุตรเนี่ยก็ยังเป็นผู้เยาว์อายุสิบแปดปีอยู่ในวัยคะนองนะครับ ชอบคบเพื่อนเที่ยวเตะแต่บิดามารดาเนี่ยกลับเก็บกุญแจรถเนี่ยนะครับไว้ในลิ้นชักโต๊ะโดยไม่ได้ใส่กุญแจนะครับเป็นโอกาสให้บุตรเนี่ยเอากุญแจรถเนี่ยไปได้และขับรถของบิดามารดาเนี่ยไปทำละเมิดต่อโจทก์ย่อมถือได้ว่าบิดามารดาเนี่ยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ที่ดูแลบุตรนะครับซึ่งเป็นผู้เยาว์จึงต้องร่วมรับผิดกับบุตรด้วยนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับก็คือเป็นผู้เสียหายนะครับโจทก์ทั้งสองสำนวนเนี่ย ฟ้องจำเลยเนี่ยเป็นใจความว่ากรมที่ดินโจทก์นะครับสำนวนแรกเนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์นายชั้นนะครับโจทก์ในสำนวนที่สองเนี่ยเป็นข้าราชการในกรมโจทก์นายชั้นเนี่ยเขาเป็นข้าราชการนะครับข้าราชการของกรมที่ดินนะครับ ในสำนวนแรกนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้เยาว์จำเลยที่สองที่สามเนี่ยซึ่งเป็นบิดาและมารดาของจำเลยที่หนึ่งในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคุณลูกนะครับได้ขับรถยนต์ของจำเลยที่สองนะครับกลับจากจังหวัดชลบุรีมาตามถนนสายบางนาตราดส่วนรถของโจทก์เนี่ยมีนายสมจริงเนี่ยเป็นคนขับมีโจทก์ในสำนวนที่สองกับผู้อื่นๆเนี่ยนะครับนั่งไปด้วยมุ่งหน้าไปจังหวัดชลบุรีเมื่อถึงกิโลเมตรที่สิบห้าถึงสิบหกเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับคุณลูกในคดีเนี่ยนะครับขับรถด้วยความประมาทใช้ความเร็วสูงและกินทางเข้ามาในทางเดินรถของโจทก์นะครับเป็นเหตุให้รถที่จำเลยที่หนึ่งขับเนี่ย ชนเนี่ยนะครับด้านข้างรถของโจทก์เนี่ยพลิกคว่ำตกถนนด้วยกันทั้งคู่รถของโจทก์ในสำนวนแรกนะครับเสียหาย สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทโจทก์สำนวนหลังเนี่ยก็คือคนเจ็บนะครับในชั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเนี่ยหายคิดเป็นเงินเนี่ยนะครับค่าเสียหายเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทขอให้บังคับจำเลยนะครับชดใช้พร้อมด้วยดอกเบี้ยทีนี้ครับพอเขายื่นฟ้องมาแล้วเนี่ยจำเลยนะครับเขาให้การนะครับจำเลยทั้งสองสำนวนเนี่ยให้การมาเลยว่าขณะเกิดเหตุคนขับรถของโจทก์เนี่ยเป็นฝ่ายประมาท ขับรถกินทางเข้ามาชนรถจำเลยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมิได้เป็นคนขับนะครับนายอีทเพื่อนของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนขับเขาให้การมาแบบนี้นะครับเพื่อนของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยชวนจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเอารถของจำเลยที่สองไปเที่ยว เป็นการเหลือวิสัยที่จำเลยที่สองเนี่ยจะควบคุมได้จำเลยที่สองที่สามนะครับได้ใช้ความระมัดระวังดูแลตามควรในฐานะบิดามารดาของจำเลยที่หนึ่งแล้วโจทก์เนี่ยไม่ได้เสียหายดังที่ฟ้องนะครับฟ้องของโจทก์เคลือบคลุมนะครับคดีเนี่ยครับเขาก็ยื่นฟ้องมาว่าจำเลยเนี่ยขับรถล้ำเข้ามาในเลนเขานะครับแล้วก็ฟ้องคุณพ่อคุณแม่ของน้องมาส่วนคำให้การที่จำเลยนะครับทั้งสามท่านเลยเนี่ยนะครับก็ยื่นคำให้การต่อสู้เลยว่า คนที่ผิดเนี่ยคือตัวฝ่ายผู้เสียหายนั่นเองคือตัวโจทก์นะครับทีนี้ครับพอศาลเนี่ยท่านวินิจฉัยนะครับจากคำฟ้องแล้วนะครับแล้วก็จากคำให้การของจำเลยทั้งสามแล้วนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านวินิจฉัยว่าไงไหมครับ โจทก์นำสืบไม่ได้ว่าจำเลยประมาทพิพากษายกฟ้องเลยนะครับเอาละครับงานเข้าเลยครับก็คือว่าโจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยมา ศาลนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านก็วินิจฉัยเลยว่าโจทก์เนี่ยนำสืบไม่ได้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทยกฟ้องอ้าวพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่าน วินิจฉัยมาในลักษณะแบบนั้นแล้วเนี่ยโจทก์ทั้งสองสำนวนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะครับได้พิพากษากลับให้จำเลยทั้งสามนะครับร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ย อ้าวศาลชั้นต้นยกศาลอุทธรณ์พิพากษากลับนะครับจำเลยนะครับทั้งสองสำนวนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับฉันเนี่ยรอดมาแล้วในศาลชั้นต้นอ้าวศาลอุทธรณ์ดันพิพากษามาอย่างนี้พอจำเลยทั้งสองสำนวนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาก็ยื่นฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับฟ้องของโจทก์เนี่ยไม่เคลือบคลุมนะครับและฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถของจำเลยที่สองก็คือจำเลยที่หนึ่งคุณลูกนะครับขับรถของคุณพ่อในคดีนี้นะครับและเป็นฝ่ายประมาทขับรถชนรถโจทก์นะครับสำหรับประเด็นที่ว่าจำเลยที่สองและที่สามเนี่ยซึ่งเป็นบิดามารดาของจำเลยที่หนึ่งนะครับได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้เยาว์หรือไม่นั้นศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่า จำเลยที่สองและที่สามนะครับมีรถยนต์บรรทุกสองคันจอดไว้นอกถนนเพราะไม่มีที่เก็บมองจากบ้านไปที่รถเนี่ยไม่เห็นนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยรับว่าเคยขับรถไปล้างใกล้ๆที่จอดนะครับโดยบางครั้งเนี่ยบิดาเนี่ยก็ใช้แสดงว่าจำเลยที่สองที่สามนะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องในคดีนี้นะครับทราบดีว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคุณลูกนะครับขับรถยนต์ได้ จำเลยที่หนึ่งนะครับอายุสิบแปดปีกำลังอยู่ในวัยคะนองชอบคบเพื่อนเที่ยวเตะฉะนั้นนะครับการที่จำเลยที่สองที่สามเนี่ยเก็บกุญแจรถยนต์ไว้ในลิ้นชักโต๊ะนะครับโดยไม่ได้ใส่กุญแจเป็นโอกาสให้จำเลยที่หนึ่งนะครับเอากุญแจไปขับรถทำละเมิดต่อโจทก์ถือได้ว่าจำเลยที่สองที่สามนะครับไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลนะครับดูแลบุตรหลานนะครับ ซึ่งเป็นผู้เยาว์จึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นบุตรผู้เยาว์ด้วยอ้าว นะครับศาลฎีกานะครับท่านก็วินิจฉัยนะครับเห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับสรุปนะครับก็คือว่าศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าฟ้องของโจทก์เนี่ยในคดีนี้ไม่ได้เป็นฟ้องควบคุมนะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านก็วินิจฉัยว่าความประมาทในครั้งเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคุณลูกนะครับอายุสิบแปดปีเนี่ยขับรถเนี่ยไปชนเขาการที่พ่อแม่ในคดีเนี่ยนะครับไม่ได้ใส่ใจดูแลเนี่ยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเนี่ยไปเกิดเหตุละเมิดกันเกิดขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของน้องในคดีเนี่ยนะครับจึงต้องร่วมรับผิดนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองห้าหกทับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ขับรถเนี่ยแล้วถูกชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะบางครอบครัวนะครับอาจจะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปเลยถ้าสมมุติยังเกิดว่าคดีของท่านเนี่ยเงียบหายนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยไม่สนใจหรือว่าไม่ติดต่อมาหาท่านเลยเนี่ยในบางครั้งเนี่ยหรือว่าท่านเนี่ยไม่รู้สิทธิ์นะครับว่าเอ๊ะเราจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยในฐานะผู้เสียหายนะครับถ้าไม่รู้สิทธิ์เนี่ยก็ลองติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยก็จะได้ทราบถึงสิทธิ์แล้วก็รู้ถึงว่าเอ๊ะท่านเนี่ยควรจะเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรส่วนคนที่ขับรถไปชนเขานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาผู้เสียหายเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีแล้วก็ฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขานะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้โดยเร็ววันสิ่งสำคัญเลยนะครับท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความมีวินัยนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยด้วยความไม่ประมาทขับรถเนี่ยต้องเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเห็นว่า รายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับวันนี้นะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ